Check one two พร้อมยังครับ
พร้อม
<laughs> ไม่พร้อมเลย
พร้อมมาก
ทุกคนพร้อมแต่ผมยังไม่พร้อม
โอเค one
มุมนี้ดีนะ
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
มันไม่
One two ดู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 ไม่หายครับ
เสียหายแล้ว ไม่เป็นไร
มาเลี้ยงพี่เลี้ยงกันเสาร์อาทิตย์อ่าหนูก็ เช้ามาก็คือคุยกับพระเจ้าแล้วก็ตัดสินใจไปกรุงเทพก็ขับรถไปสองคนแม่ลูก ขับรถไปกรุงเทพไปถึงประมาณสัก มันก็มีเหนื่อยบ้างมีง่วงบ้างมีอะไรแต่ลูกไปกับพระเจ้าตลอด มีพระเจ้านำทางตลอด พระเจ้าไปกับลูกเปิดเพลง ฟังเพลงของพระเจ้า ไม่รู้มีกี่เพลงรันขึ้นจังหวะจากปกติฟังลูกทุ่งใช่ไหมเราก็จะฟังไป จนไปถึงให้พระเจ้าไปถึงโหพอไปถึงพอลงรถก้าวขาเดินไม่ออกเลยคือแบบ แต่ไม่รู้ว่าตอนขับรถเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนขับ แต่พอถึงบ้านปุ๊บแบบสลบเลยเหมือนโดนทุบมาทั้งตัวระบมไปหมด จนวันกลับ จนวันกลับใช่ไหมคะวันกลับก็มาสองคนกับลูกอีกมา ทั้งฝนพอลงใต้นะฝนตกตลอดทางเลยทางก็มองไม่เห็นฟิล์มรถก็ดำพระเจ้าอยู่กับลูกพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับลูกนำทางลูกขับรถมาจนมาถึงความรู้สึกเราก็มีง่วงบ้างมีหลับ เหมือนมันจะหลับบ้าง เหมือนอยู่ดีๆก็วาร์ปมามาถึงตรงนี้ อยู่ดีๆเราเหมือนเหมือนเราเราอยู่ตรงนี้ แต่พอเหมือน เอ้าทำไมมาโผล่ตรงนี้จะถึงบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่า พระเจ้าก็เลยเชื่อว่าพระเจ้าอยู่กับเราอยู่กับเราเสมอไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็คือ เราไม่ได้มีเรื่องที่แบบขอมันจะต้องสำเร็จทุกเรื่อง อ่า มันก็จะแบบมันค่อยๆเป็น ค่อย ๆ ไปตาม step แต่ว่าคือที่จะมาวันนี้ก็คือ ลูกเดินทางไปกลับแค่ ไปกลับกรุงเทพเนาะไทยไปไปวันจันทร์กลับวันพฤหัส ก็คือมันมันด้วยเวลาที่แบบมันก็ เหมือนเราใช้ร่างกายใช้ร่างกายเยอะ มันมันมีง่วงมีวูบมีอะไรได้ แต่เรามีพระเจ้าอยู่กับเราเสมอพระเจ้าก็นำพาเราถึงที่หมายโดยปลอดภัยโดยไม่ได้มีอุบัติเหตุหรือไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น พระเจ้าอยู่กับเราเสมอค่ะขอบคุณค่ะเอเมน
โอเค good morning สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอ่าขอบคุณนะ first ขอบคุณพระเจ้า อ่า สองครั้งใช่ไหมคนฟิลิปปินส์มาที่นี้ แต่นี่